มาร์กี้ ราศรีเคลื่อนไหวไอจีแล้ว หลัง ป๊อก ภัสสรกร โพสต์เป็นนัย ทำเอาชาวเน็ตต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อจู่ๆป๊อก ภัสสรกร ทายาทเซ็นทรัล สามีนางเอกดัง มาร์กี้ ราศรีนั้นได้โพสต์เป็นนัย โดยได้โพสต์ภาพขณะนั่งกินข้าวคนเดียว พร้อมระบุข้อความว่า กินข้าวคนเดียว มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ อายุขนาดนี้แล้วทำไมเพิ่งมารู้ และในเวลาต่อมา ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ไอจีป๊อก ภัสสรกร หลังเขานั้นถูกจับตานักร้องคำใบ้ ซึ่งชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ล่าสุด ป๊อก ภัสสรกร มากมายว่า พี่ป๊อกคะ ข่าวที่ออกมีความจริงไหม ช่วยตอบผลเอกอยค่ะ ไม่ใช่พี่คู่ที่เป็นข่าว นางเอกดัง แฟนฮิปฮอปมีเมียน้อยใช่ไหมคะ ฉันขอให้ข่าวที่ออกมาเป็นคนอื่น คุณป๊อกไม่เคยออกมาชี้แจงเลยสักครั้ง เราว่าอาจจะจริง แต่ครอบครัวแค่ไม่อยากเป็นข่าวหรือเปล่า ขออย่าเป็นจริงเลยตามตั้งแต่เช้า และล่าสุด มาร์กี้ ราศรีนางเอกดัง นั้นก็ได้เคลื่อนไหวไอจีแล้ว หลังสามี ป๊อก ภัสสรกร โพสต์เป็นนัย กินข้าวคนเดียว มันก็ไม่ได้แย่ โดยเธอนั้นได้โพสต์สตอรี่ไอจีหลังมีข่าวดราม่า ซึ่งเธอนั้นได้โพสต์ภาพแอร์รกเป็นภาพน้ำหนักลงลดฮวบ และอีกภาพเป็นวิวยามดึก ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ขอให้ หนุ่มป๊อกออกมาชี้แจงข่าวลือในอินตราเอกเกรมอยู่เรื่อยๆ ทั้งนี้ข่าวลือดังกล่าวจะเป็นอย่างไรต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกครั้ง